ว่ากันด้วยกระเป๋าแซนด์วิชที่เข้ามาในเกมใหม่นะครับทุกคนเออ ก็รับฟรีไปเลยนะครับผมกระเป๋าแซนด์วิช เมื่อเติมครบหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะทุกคนอ๋อ ก็เหมือนคลิปที่แล้วที่ทำไปนะทุกคน โดยรวมผมก็ว่ามันก็เออมันก็สวยนะครับทุกคนด้านบนหัวมันก็จะเป็นเหมือนแบบแซนด์วิชเออไม่ใช่แซนด์วิชอะไรนะ เนยเนย แล้วก็จะมีพวกเอ่ออะไรสักอย่างอยู่บนหัวแหละอืมนั่นแหละก็สวยอยู่
When it comes to the Garcias,
นี่มาดูแบบเต็มๆกันทุกคน
good boy.
ถือว่าสวยอยู่นะ ก็วิ่งไปก็อาจจะล่อตาล่อใจศัตรูหน่อยนิดนึงนะทุกคน
When it comes to the Garcias,
แต่ก็ไม่เป็นไร ไปเดี๋ยวไปดูกันในเกมเลยครับ มาครับผมเกมแรกเดี๋ยวเราจะซื้อเป็นอ่า นี่แหละสไตล์เดิมเรานะครับทุกคนซื้อเป็นปืนลูดโอ้โห แต่จุดประสงค์หลักของเราเนี่ยก็คือแบบเรามารีวิวกระเป๋าไงวันนี้
Okay.
กระเป๋าแซนด์วิช โคตรสวยอะ่ะเห็นแล้วหิวข้าวเลยทุกคนอืม ก็ด้านบนมันก็ มีอะไรปักอยู่ไม่รู้ทุกคนแล้ววันนี้ก็เอาชุดในขั้น ซีซั่นนี้มาเล่นด้วยนะทุกคนเออเป็นชุดแบบ ปลาปลาหน่อยอ่ะอืมผมก็ไม่รู้แหละมันก็สวยอยู่ มาเกมแรก ผมเห็นไอ้ตัวนี้อยู่นี่ไง อุ้ยเขาเล่นมุมดีนะเนี่ยไอเนี้ย เอาเอา อะไรวะน่ะงองแงง โผล่มาเมื่อกี้นี้ตกใจหมดเลย เดี๋ยวผมจะว้าไปแล้วกันเนาะ จ้าเอ๋เอ้า หายเฉยนี่ไง อุ้ยอุ้ยล็อกล็อกล็อกปืนล็อกปืนล็อกเอาใหม่ มาโดนหัวอยู่ทุกคน เออโดนหัวก็ห้าอ่าสวยล้มไป ซ้ำเลยแล้วพี่ซ้ำเลยเฮ้ยนี่ไงตัวหนึ่ง อุ้ยคือตายยากแท้หนุ่ม ตายยากแท้โอ้โหมีโล่ด้วย มีโล่ด้วยมีโล่ด้วยตายยากตายยาก ซ้ำเลยแล้วพี่ซ้ำเลย ซ้ำเลยซ้ำไม่หมด น่าจะเหลืออีกตัวหนึ่งนะเพื่อน อ๋อนู่นไงโอเค โอ้โหสวยจ้าหน่ะทุกคนดูกระเป๋าดิ มันวิ่งไปแล้วแบบมันล่อตาล่อใจแบบคนดูจัดอะ คนที่แบบว่าเป็นศัตรูเราอะเห็นแล้วหิวเลย เดี๋ยวซื้อเป็นปืนรุ่นแล้วกันเกมเนี้ย มาเดี๋ยวผมให้ดู เดี๋ยวขอซื้อนี่ก่อน ไอ้บอ แล้วก็หมวก นี่ทุกคนกระเป๋า ใส่กับชุดในขั้นซีซั่นนี้ก็สวยจัดเลยอะทุกคน มันเป็นอะไรที่แบบว่าโคตรเข้ากันเลยอะ กระเป๋าก็ออกจะสีส้มเหลืองๆหน่อย ชุดก็จะออกเป็นแบบว่า สีส้มแหละรองเท้าสีเหลืองหมวกสีเหลืองโอเคเข้า น่าจะสวยอยู่นะครับ <laughs> ไม่รู้สวยหรือเปล่า โอเคปะ เมื่อกี้นี่เน็ตปิงนิดนึง เน็ตแถวบ้านผมก็ไม่ค่อยดีนะ มีแค่หนึ่งเมกเอง อืมสามไปก่อน สามไปก่อนสามไปก่อนเดี๋ยวชุบการไม่เอา มา มาแล้วจ้า อุ้ยยิงเจ็บเหมือนกันนะหนุ่ม ซ้ำเลย เอายังไงอีกตัวหนึ่ง เอ้า จะขึ้นไปเมื่อกี้ขึ้นไม่ได้ตก สงสัยรีบเกิน อ๋อนี่เพื่อนไม่ใช่นี่นี่ไงมาแล้ว มาแล้วเหรอจ๊ะมาแล้วเหรอจ๊ะ มาเสิร์ฟไปถึงที่เลยอ่ะไม่ต้องวิ่งไปหาเลยคิดดูเถอะ เออ ดีจริงๆเลย มารอบที่สามครับทุกคน เดี๋ยวจะซื้อเป็นหมวกแล้วก็เกาะ หน่อยนะครับแล้วก็ไอวอล ตามสเต็ป แต่ก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ทุกคนเรามารีวิวกระเป๋าไง ดูความงามความสวยของมันอ่ะอืม ใส่กับชุดเดขั้นนี่สวยมากเลยทุกคน แบบมันเข้ากันจัดอ่ะเออ ก็สวยนะครับ มา จุดมุมเดิมผมเลยตรงเนี้ย นี่ไงขึ้นมาละตัวหนึ่ง โอ้ลืมไปมันยิงระยะไกลไม่ได้โอ้ยสไน มา มาสิจ๊ะ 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 ซ้ำเลย ซ้ำเลย ตรงไหนวะอีกตัวหนึ่ง อ่านี่ไงด้านล่าง อ่าเรียบร้อย ไม่เหลือครับผม จะหนีพี่เมื่อกี้หนีไม่ทัน มารอบที่สี่ เออไม่มีอะไรซื้อละซื้อเห็ดแล้วก็ระเบิดแล้วกันเนาะ ผมว่าก็ สวยนะครับทุกคนอืมโดยรวมก็ถือว่าโอเคนะกับกระเป๋าแซนด์วิชอันนี้ก็ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับทุกคนอืมก็ใครอยากซื้อก็นั่นแหละครับทุกคน ร้อยเก้าเก้า คิดเป็นเงิน คิดเป็นเงินสดก็ประมาณสัก หกสิบเจ็ดสิบได้มั้งไม่รู้อะผมไม่รู้เหมือนกัน ผมไม่ได้คิดมาล่วงหน้านะ มา เดี๋ยวเอาระเบิดไปเสิร์ฟก่อน นี่ไงมาแล้วตัวนึง เอาไปกินเอาไปกิน ฮึบ โอ้โห แสดงว่าไอ้เจ้านี่ไม่มีเกาะแน่ๆทุกคนโดนไปสองร้อยยี่สิบหกเลยอะ แรงจัดแรงจัด อ๋อยิงเพื่อนเราเหรอ ปาไป นี่ไงออกมาแล้ว เอาดาว อือหือ เพื่อนก็ดาวเก่งมาก ดาวเก่งเกิน ซ้ายมือเหรอเพื่อนเดี๋ยวเราจัดการให้ นี่ไง ดาวไป ดาว ดาวสิ โอ้โห ดาวยากจริงๆเลย อัศวินเหรอจ๊ะ แม่ ก็โอเคครับ โดยรวมก็ถือว่าสวยนะครับทุกคน สำหรับกระเป๋าแซนด์วิชนะฮะ ร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะทุกคน อืม ถ้าเกิดว่าทุกคนว่ามันสวยนะครับ ว่ามัน เออมันใช้ได้อยู่ก็ ไปซื้อเอานะครับทุกคน นี่ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับทุกคน เดี๋ยว อี พี หน้าเราจะไปทำอะไรกันต่อ เดี๋ยวติดตามชมครับทุกคน ฝากปลาด้วยนะ ปลาพี่เหน็บไว้ตรงเอวอะเอาไปทอดได้